พี่ชมครับ mindset อะไรที่เปลี่ยนแปลงตัวพี่มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
Mindset อะไรที่พี่ชมรู้สึกว่าแบบอันนี้มันเปลี่ยนชีวิตพี่มากๆ อันแรกเลยคือ mindset เรื่องของเวลา มันมีวันหนึ่งที่พี่กับเพื่อนเนี่ยก็คุยโทรศัพท์กัน ตอนนั้นนะอยู่ในรถแท็กซี่ แล้วก็เมาส์แบบสัพเพเหระนู่นนี่นู่นนี่ แล้วพี่ก็พูดคำนึงขึ้นมาว่าขออนุญาตใช้คำหยาบพูดกับเพื่อน มึงแต่ช่วงนี้กูไม่มีเวลาเลย เพื่อนก็พูดสวนขึ้นมา ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจำได้หรือเปล่าเนาะ แต่คำพูดคำนี้เปลี่ยนชีวิตพี่ มันคือคำว่ามึงคนที่ไม่มีเวลาคือคนที่ตายแล้ว ตอนนั้นอะในรถแท็กซี่คันนั้นเหมือนแบบโลกมันหยุดหมุนไปแป๊บนึงอะแล้วคำนี้มันก็ฝังอยู่ในหัวอะแล้วมันก็เกิดความฉุกคิดขึ้นมาว่าเออจริงด้วยว่ะคนที่ไม่มีเวลาคือคนที่ตายแล้วเท่านั้นแหละแต่เรายังมีชีวิตอยู่เรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคนอื่นที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันอะไรที่ทำให้คนอื่นที่มีเวลาเท่าเราเขาสามารถทำงานได้เยอะกว่าเราสามารถทำสิ่งดีๆได้เยอะกว่าเราดูแลตัวเองได้เยอะกว่าเรามันเป็นเพราะอะไรจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ว่าเราไม่มีเวลาไหมแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ให้เวลากับมัน